อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นแมตช์ชิงการ์ดที่สามนะครับ
ใช่
เป็นแวนการ์ด พรีเมียม ซึ่งแวนการ์ด พรีเมียมเนี่ยเอาการ์ดอะไรมาเล่นก็ได้ที่เป็นแวนการ์ดภาษาไทยนะพี่นะ ภาษาไทยแล้วไม่ติดไม่แบน ลงได้หมด ทางซ้ายมือลูกเต๋าโอ้โห ทางซ้ายมือนะครับเป็น นุกกี้แคไล
โอราเคิล ทิงแทง
เอาละเครื่องติงตองอีกแล้ว
โอลาเกิล
โอราเคิลจ้ะ
แล้วก็ทางขวานะครับ เราจะไม่ให้ดูนะครับ ช่างแม่งเลยอ้าวไอ้อุ้มอีกแล้วเบื่อ
ใช่ สวัสดีครับ
กรัง
จริงเล่นอยู่ deck เดียวมึงพรีเมียม
กังปู
เล่นจะบรรลุแกมบูครับแกมบู
deck อะไร แกนบู
กรังปู
วันนี้เจอเด็กแปลกไปนะ
เล่น เล่น deck เดียวก็ดีเหมือนกันนะ มันจะไม่ต้องสับสน
แดนดาราสแตนสิบสองทุกคนเอาไปเล่นกันได้นะ วันนี้เจอมาโคตรเหนื่อยเลย
ถ้าเจอเดินดารามารอบ
แดนดาราสแตนสิบสอง
รอบที่แล้วอะล่ะ
อืม มีคนพิเรนสแตนสิบสองมันจะลุกวาเคเลออน
ใส่สแตนเท่าไหร่นะ โอ้ยแม่งอย่างเถื่อน เอามาเดี๋ยวลูกเต๋าใครมากกว่าลงก่อนเลย เล่นเกมเดียวรู้เรื่อง
ใครทำยัง
วันนี้วันเสาร์ที่ยี่สิบสี่นะครับ
ร้อย ห้องออกห้องนี่
วันเสาร์ที่ยี่สิบสี่ธันวาคมปีหกห้าเอาได้ห้า
ตัดมา
ทวงทวง
โอ้
ต่ำ
หก
สูงว่ะ
สูง
เอาทางขวามือลงก่อนนะครับ
ไปพี่ลูกเริ่ม
โอ้
ให้ทางซ้ายมือลุกลงก่อน
ไม่อยากเริ่มก่อนเลย
อยากลงหลังอ่ะอ่ะงั้นค่อยมึงลงลงหลังเลยนุก
โอ้ยโอ้ย
ได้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 
ไม่ได้ไม่ได้
เอาบอกว่าพี่คิวมันอยู่ที่ผมอยู่เอามาเอาวางนี่ เอาวางนี่เอาวาง โกงอ่ะพี่เขาโกงเขาตับแอบดู
ทำไมครับทำไมครับ
ไม่ใช่ไหนวะ
ไปขโมยควิกคิวกันสดๆเลยเหรอ
อันโวนโวนโวน
บอกแล้วพี่ว่าเอาไม้ผม
มึงก็ซื้อไปเลยอุ้มควิกคิว
มีแล้วนะมีแล้วนะที่จะหยิบ
มึงซื้อแล้วแต่มึงไว้ไหนมึง
เรียกอยู่ในกระเป๋า
action อีก
โดราเอมอนไงต้องมีต้องหยิบของในกระเป๋า
ใช่ ใบหนึ่งก็ดี
เล่นเกมเดียวรู้เรื่องนะ นี่เป็นแวนพรีเมียมนะครับ
เก็บใบเดียวด้วยเก็บตามไป
เอาวิวไม่ได้ด่วนเนี่ยเดี๋ยว ซื้อมา ดูอ่ะ
เดี๋ยวนี้ต้องปิดตู้เย็นด้วย ตัดอนาคตเฉยๆไม่มีอะไร
ไหนวะ โอเค
ไม่ได้โกงไม่ได้โกง
พี่เริ่มเลยครับ
นะครับ
พูดนี้พี่รู้
รายการ
เอ๋
จบที่แล้วอย่างนี้แหละแต่อนาคตไม่ตาย
เขาเทิร์นจัว ไลท์เดี๋ยวใช้เทคก่อน
นี
ได้ครับได้ครับ
่
เปิดรอบสอง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะนี่กำลัง นี่ดูพรุ่งนี้ไปแข่งกำลังซ้อมเลยนี่มิสเตอร์เพม
แต่แต่ไม่
ให้เห็นหน้าไม่ได้
เรียง
แต่ไม่ใช่ deck นี้นะที่มันเล่นเนี่ยปกติ
จั่ว ผ่านแล้วจ้า
ลองลองลอง
คาเซนจัวครับ
พรุ่งนี้จะไปแข่งทีมนะครับ
ไลครับจัวหนึ่งครับ
คลิปที่อัดเนี่ยเป็นอัดอัดวันเสาร์นะ
ตัวเริ่มสกิลจัวทิ้งครับ จัวหนึ่งทิ้งหนึ่งครับ
แต่ว่าแข่งวันที่ยี่สิบหก ไอ้ยี่สิบห้า
ดีครับ
ได้เข้า
ได้เข้าครับ
อืม
ได้เข้าครับ
เข้าเทิร์นจั่ว ไลท์ครับ
สุดยอดชื่ออะไรนะ
อ่าสเลนทอม
เชนทอม ทอมครูซ
สกิล ลงมากดท็อป
ไปสอง
เก้าพันตี
ไม่เอาเลยนะ
อ่าตัวนี้เทคยูแวนด้วยก็แมวเอาแมวนอร์มอล
แมว normal ที่เกิด
เอาแค่ทิก
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เข้าเลย
เช็ค แปดพัน
หนึ่งหมื่นห้าครับ
ผ่านแล้วครับ
เชิญจั่วครับ ไปครับคิว ลงครับคิวทิ้งมือสองเอ้ยทิ้งมือหนึ่ง
หนึ่งมือหนึ่งหมวดสอง
มือสอง
เหมือนเดิม
อืม
อื
อืมหยิบหนึ่งใบขึ้นมืออะไรก็ได้ครับ
ม มันช่างหอมหวานเหลือเกินการที่เปิดไปเจอทิกเนี่ย หยิบโคจุดทัดขึ้นมือครับมา
โอ้โห
ดรอปไม่ถึงสิบ
ไม่ถึงครับไม่ถึง
ไม่ถึงก็ตีเก้าพัน
ตีข้างก่อนก็ได้
แหมรู้ skill รู้
เข้าไปเลย
skill
เข้าเลย
เจอจนบ่อย
อืม กับอย่าง
ผ่านแล้วครับ
Stand and draw Imperial Daughter โอเคสกิลมาลงเข้าบ้านหนึ่งประทับสอง เอาหนึ่งใบ ขึ้นมือ เอาไปว่า
ได้ได้ฟอนต์ใช่ไหม ไอ้ได้กิฟต์นะ
ได้คลิปครับ
หยิบกิฟต์ไปยัง
ลืมพิกชิว
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวไม่ให้แม่งเลยอ่ะได้ได้ได้ใบเหลืองแล้วมึงถ้าลืมหยิบคิวทีมึงแพ้เลยนะ อ่าเล่นตาเดียว
ข้อ สกิล
อุตส่าห์ไปขโมยมาแล้วลืมหยิบ
กูไม่น่าเตือนมันเลยไง
อุตส่าห์ไปขโมยมาแล้วไปหยิบมาเฉย
กูเตือนกิฟต์สึกมึงสกิปฟอนไอ้กิฟต์ไอ้ควิก
ว่าจะ ว่าทำไมมันใบแปลกๆไง
บวกพัน
อ๋อ
สิบสอง
เฮ้ยเขียนแล้วต้องใส่ใบใบที่
สองไดพี่จ๋า
สองได้
แตกต่างจากเรานะต่างจากการปกตินะ
สองไดเอา
ขี้เผา
เฮ้ย
ขี้เผา
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้ยังไงวะ
มึงต้องเจอแบบนี้ว้าวมึงยังมีฮิวแล้วกันมึง
โอ้ย
เฮ้ย โอ้โห
โอ้น่ากระโหลกอีกใบนะ
บวกหกพัน สิบสี่
โอ้จะไปถึงได้สไตล์ที่สามอ่ะเนี่ย
ถึงแบบนี้หาแล้ว
ผ่านแล้ว
โอ้โหไปไกลจัด
โอราเคิลมันมีดีหมอดูเว้ย
โปรเทค ไม่มีประโยชน์หรือเปล่าวะโปรเทคกันดีกันนะ หิวหิวแล้วแหละจังหวะนี้ต้องรีบมาแล้ว นี่ครับ
โอเค
ไซส์เจเนเร
โอเทคเอามาใบเดียวโคตรเร็วเลยมึงนะ
ชั่น ยังไงจีหมดเลยด้วยเก่งจัด ใครอะสเกล ยู
กะว่าจะฮิวอ่ะ
ใช่ โมโมห้า
โมฮิวลงไป
บาสเดือดจัดเลยครับ
มึงไม่เรียกกระโหลกออกนะเดี๋ยวกระโหลกแม่งลงได้ลองดอกไอ้ลง damage นะ
อยากเรียกอะจะดูก่อนนะ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าปะ
ไอ้ตายว่าถ้าเกิดกระโหลกมันลงสองอันนี้มันจะเสร็จเลยเปล่าวะ มันจะแย่มากเลยไหม
พอได้ครับแต่ว่าถ้าปิดใหญ่เขาก็จะไม่ได้
มันจะเป็นไม่ใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ ถ้าปิดใหญ่มันจะไม่แรง
แค่นี้ นี่ครับจบแค่นี้
ชุบจ่าไป
สองตัวสองตัว
สองตัว
ถ้าเป็น V นี่ตายเลยนะเล่นอย่างเงี้ย damage เดียวกับสี่ damage
skill ครับ soul blast หนึ่ง จั่วหนึ่งอันนี้ hollow ครับ สิบ
สิบ
อันหนึ่งสองสี่หกแปดสิบสิบสี่ครับมีดอกเกินสิบบวกห้าพัน
สิบตีเข้าไหมนะ
สิบเจ็ด
อ่าเก้ากับไอ้สิบเอ็ดกับแปดเป็นสิบเก้าสิบเก้าบวกอีกสี่
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามบวกอีกหมื่นสามสิบสามครับ
โอ้มันเยอะจังวะ
บวกตัวละห้าพันตัวที่ชุบมาชุบสองตัวบวกหมื่นหนึ่ง
โอ้ย
สามสิบสาม
เข้าเลย
ตีเสร็จจากเข้าบัตหนึ่งชุบหนึ่งครับ
อืมหามือมากันแล้วไม่ค่อยแล้ว เข้าเลย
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 เช็คครับซิงเกิล ชี้ครับชี้พลัง สแตนครับ
โอ้ โห
พลังครับ
สองขี
โอ้ย
อ๋อไม่มีเหลืองเหมือนกันมึง
เงียบกริบเงียบกริบ
เท่าไหร่
เอาสถานการณ์เดียวกันเว้ย
อันนี้มี trigger ด้วย กลายเป็น สิบแบบนะยี่สิบสี่สามสิบสี่ ใช่ไหมสิบเก้าบวกหมื่นห้าเอ้ยเก้าพันบวกหมื่นห้า กลายเป็นยี่สิบสี่สามสิบสี่
ปล่อย ปล่อยห้าแดมเลยไม่ฮิวเลย
สามสิบสี่อันนี้ชุบมาบวกห้าไปกินสแตนบวกห้ายี่สิบเอ็ด
โอ้โหเอาจริงดิ
ปาปุ้ย
โอ้ย
ตีเสร็จดีทายตัวเองจั่วหนึ่ง
โอ้ย
ตีวันอีกทีครับ skill ไม่บอกว่า once per turn นะกดได้เรื่อยๆนะ ตีเสร็จกับเข้าวัดหนึ่งชุบหนึ่งครับ
เฮ้ย มึงเก่งตั้งแต่ไฟแรกเลยเนี่ย
เลสแตนครับไม่ใช่เลยฟุก สองสี่เห็นไหมสองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดคูณสองสองหมื่นสามหมื่นสามสองคูณสองเอาเลยดีมือหรือว่ามือเท่าไหร่
สองสี่หกแปดสิบสองสิบสี่
เฮ้ยอะไร
โอ้โห ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
ใหม่นี้ทำไม
น้ำไม่เราสี่หกแปดสิบ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนับดีๆนับดีๆ
เฮ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดใบ
โอ้โหสิบสี่
มุกมุกมุกมัน มันเป็นมุกมันเป็นมุก
ตีไม่เข้าเลยมึงสิบสี่ใบเนี่ย
กำลังคิดอะไรเพลินๆอยู่
ตัวดีคิดเลยเพื่อนไปหน่อย
โทษที
มือหรือว่าเอาพลังมือคือพระเจ้าหรือว่าพลังมันน่าจะช่วยชีวิตไงสิบสี่ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่สิบสี่อะไรวะมืออะไรเจ็ดใช่ไหม
เจ็ดเจ็ด
อะไรของมึง
มือเมื่อกี้ติดช่อสิบสี่เจ็ด
คิดอะไรเพลินเหมือนกัน
คิดอะไรเพลินไปไหนโทษที
นี่นี่นี่ไอ้ช่างมันเอานี่มือ
ว่าแล้วตามสันดานมึงเนี่ย
ตีครับ
เท่าไหร่
บวกอีกหมื่นห้าไปยี่สิบสี่ครับ
ทำอะไรถึงได้จั่วไหม
ตีไทยได้จั่วหนึ่งครับ
เห็นไหม
ยี่สิบเจ็ด
ตามสันดานนี่อุ้มแล้วเนี่ย
จั่วหนึ่งครับ
เหนียวไว้ก่อน
จบยาง
ผ่านครับ
Stand and draw
สไตล์เดียวจะปิดได้ไหมเนี่ยตาข้างนู้นนะ
ไลท์
ได้ครับถ้าจะได้นะ
ผมว่าได้นะเด็กเขาเด็กเขานะ
โปรเทคสกิลเข้าบ้านหนึ่งเปิดท็อปสองเฮ้ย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 
ครับ เฮ้ยเฮ้ยจะโดนเสียก็ตรงนี้แหละอุ้ยอุ้ย
มาทำไมเอาขึ้นมือหนึ่งเอ้ยเรียงแล้วจัวเรียงจัวข้ามสเต็ปไปไกลเลยทีนี้
ถ้าจั่วแล้วอ่าเลี้ยงแล้วจั่วนะมึงนี่
โทษทีคิดอะไรเพลินไปหน่อย
สไตล์
คุณไปคุณมาลืมสไตล์
อันนี้อะไรออโต้ไม่ทำงานใช่ไหม
โอ้ย
ออโต้มันเดี๋ยวเช็ควะ
โอ้ย น้องน้ำ
ใช่ปะ
เช็คตกล่างวะตกแล้วออโต้มาทำงาน
ถูกล่างไหมถูกล่างไหมดูดีๆ
จำเออตัวครับ อย่าทักดิ
ไม่มีใครทักพี่เลย
แต่หน้ามันเหมือนกันจริง
ออโต้นี่อะไรมากต้า
ครับถึงออโต้
ออโต้ไม่ทำงานนี่คือเช่น
สกิลเข้าบัต
อะอะไรที่เข้าการเดียนเนี่ยก็หายหมดเลย
กาตัวไหนมาก
พี จี เงี้ยความสามารถก็ไม่ติด
แล้ว
ไงการ์ดในจีจวนจวน
แล้วจีการ์ดอ่ะ
จีการ์ดความสามารถก็ไม่ติดครับแต่ปาได้
แต่ชิวลดลงนะที่จริงมันการสองหมื่น
แล้วโปรเทคใช้ได้ไหม
โปรเทคโปรเทคก็ใช้ได้ครับแต่ว่าออโต้ก็ไม่ติดเหมือนกัน
โปรเทค
ก็ไม่ติดนะอ๋อ
ปาได้เหมือนกัน
กะให้เป็นหมันเลยนะ
เข้าบาส จวนหนึ่งเอาคิดหนึ่งครับ
โอ้ยชิโปะด้วย
เอาอะไรโปรหลา
โอ้ย
ไม่มีคีย์เปล่า
สองสี่หก
เอากวางมากวางจัดการแม่งเลย
เติมหน้าบวกหมื่น
โอเค
รับมือให้ถูกนะ
สิบสิบสิบ
โอเคโอเค
ยี่สิบหรือเปล่า
เอพีจี เจอหงายเรียบร้อยนะเตือนไว้ก่อนนะ
ไอ้นี่มันติดแบบ auto วะมันเป็นแบบ auto เนี่ย
ไม่ไม่
ตี
อ๋อโอเค
โอ้ย
อ่าชิวเยอะปะมัน
อากี้ผมถามว่าอะไรนะ
ไอเนี้ยไอเนี้ยมันเป็น auto ไหม
อ่านี่บวกได้เลย
ใช่ครับเฮ้ย
ก็เลยโอเค
เนี่ยมันดีตรงเนี้ยแบบบวกห้าพันเฉยเลย
มัน
ไม่ใช่เอาไม่ใช่กาดนะครับ
เท่าไหร่ครับ
สามเจ็ด
เป็นสารกระตุ้นเบ่งพลัง
สามสิบเจ็ด สามสิบสามเอ้ยสามสิบสอง
อืม
นี่เท่าไหร่นะ
สามเจ็ด
สามเจ็ด
สามเจ็ดเดือดทิกแน่สี่เจ็ดนั่นคือขั้นต่ำที่ต้องการ
เฮ้ยจริงแน่จริงหรือเปล่า
โอ้โหคีโฟขนาดนั้นสามเจ็ด
เดี๋ยวมายากลโผล่มาไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่ สี่สอง
โอ้
โหยหาความรักความเมตตา
โหแบงค์ย่อยเพียบ อ้าวมีศูนย์
เป็น เท่าไหร่อะ
สามเจ็ด
กลายเป็นสี่สิบเจ็ด
หนึ่งได้
โอ้โห
ได้เดียวเข้า
หืม ได้ยกเข้ามีคีโฟข้างบน
ไม่มีคิดไปเอง
หมื่นห้าค่าสามได้ไหม
ทำใครเนี่ย
ใครมึง
เท่าไหร่ครับวันนี้ ตีเท่าไหร่มั้ง
ตอนเนี้ย
อืม
สิบห้าบวกแปดยี่สิบสามสามสามคนนี้สามสามคนนี้สามสิบ
สาม
บวกหมื่นไปยัง
บวกแล้ว
สามสามใช่ไหม
สิบห้าบวกแปดยี่สิบสามนี่สามสามสามสิบ
สามสาม
มันจะเพิ่มขึ้นอีกหกพัน
ใช่ เป็นสามแปดใช่ป่ะ
สามแปด นี่เป็นสามหก
ไม่ใช่สามเก้า สามแปด ใช่หรอวะเท่าไหร่นะ
สามสามไปหกพัน
สามสามบริหก
สามไปสามเก้า
สามเก้า
ไปสามหก เฮ้ยปัดเศษทุกดอก
โอ้
เขาอีกสักใบหนึ่งก็จะปัดเศษ
เอ๊ะเอ๊ะแป๊บนึงนะ
ก็จะปัดเศษ
มือพยากรณ์ใช่ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอเค
อันนี้รวมอันนี้รวมพลังแล้วใช่ไหม
ลงแล้ว
รวมพลังตอนบวกกันใช่ไหม
ลงแล้วลงแล้ว
เป็น
สามสาม
สามเก้ามากสุด
อ่ะสามเก้ามากสุดอันนี้สามหกมากสุด
สามเก้ามากสุดแป๊บหนึ่งรวมพลังให้พวกนั้นก่อน สามเก้าปึ๊บ
ใช้ได้สามคีย์แตกเลยนะ
อืมนั่นแหละสิ
เพรียเพรียเพรีย
พันเท่าไหร่อะ
สามหกมากสุดคือสามหก
สามหก
คืองานเนี้ยทั้งเกมเลยใช่ไหมต้าใช้
ห้ามออโต้ทั้งเกม
auto ไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
สามหก
ไม่ใช่ทั้งเกมทั้ง turn
ทั้งคืนทั้งคืน ทั้งเกมที่หลอนเลยนะ
เฮ้ยไม่เหลือน้อยเนี่ยโอ้ เฮ้ยเหลือแค่นี้เหรอ ถ้ามันได้ทิกทำไงนะ
เท่าไหร่นะสามสิบ
สามมากสุดคือสามเก้า
สามเก้า
สามหกมากสุดคือสามหก
นี่มันได้สองคีย์นี่โยนสองข้าง
สามหก
หลังเออมันไม่รู้เป็นคีย์หรือเปล่าอีไวยังไง
สามหกอันนี้ ได้หนึ่ง
ได้หนึ่ง
โอ้ย
วู้ฮู้ได้เวลาใช้วิคิวแล้ว สองไดได้แค่นั้น
อ่ะบวกบวกกันบวกกันอะไร
สองได้
เดี๋ยวนับให้นะครับสามสิบสองนะครับสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดบวกห้าพันห้าสิบสองครับผม
ห้าสองนั่นเท่าไหร่
สามเจ็ด
สามเจ็ดครับ
สามเจ็ดสองได้
สองได้
อ่า
อ้า ว
เออ
ลงไหนลงไหน อันนี้บวกเอ้ยขี้เก่าขี้ใหม่วะ
ขี่ใหม่
คีย์ใหม่
อ๋อลงไหนลงไหน
จะเป็นเท่าไหร่นะ เมื่อกี้เท่าไหร่การเท่าไหร่
ห้าสอง
ห้าสอง
ห้าสองอันนี้มันจะบวกขึ้นอีกสองพันด้วยตามการ์ดขึ้นมือ
อืมมันเป็นการ์ดบนมือได้ยังอ๋อเออเออใช่นับ
ก็เช็คขึ้นมือ
ทีละใบใช่
เออเออเป็นเป็นมือแล้วนับบนมือแล้วโอ้ย
ยังไม่ถึงได้สองไดอยู่ดี
โอ้ย
เพราะว่าพี่มาสุดก็บวกอีกสี่พันพี่ต้องบวกห้าพันขั้นต่ำพี่จะมิด
อ่าบวกหก
ห้าสามเลย
สามได้
ก็บวกเท่าไหร่วะ
หกพัน
สามใบนะ
หกพันห้าสาม
เอาแล้วพลาด
ห้าสาม
หงายมาแล้วด้วยมึง
นั่นแหละ
โยนแวน
เอา
โยนแวน
โอ้
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่ต่างกัน
เอาได้อีกใบได้อีกใบ
จัว
กันเหนียวเปล่า
เอ้ย
ฮิวอย่าเพิ่งดอกนี้
เอ้ย
ได้แล้ว
เอ้ย
ชี้
โอ้โห
อ้าวแกนบูถล่มไปแล้วครับ เย้
โอ้โห ทำไม่ไหว
ไอ้นกฆ่ามันสำเร็จแล้วเว้ย
ทีจี
สามคลิก
ทีเดียว
ทีจี
ไหลอุ้มไหล
ทีจีไม่ใช้ไม่ได้
ไหลพีจีเต็มมือเลย
ใช้ไม่ได้อะ
พีจีมันเต็มมือเลย เอาวันนี้นุกชนะสักทีผู้คุมร้านเราชนะผู้คุมวิญญาณมาแล้วบ๊ายบายนุกครับ